มาฆะมหบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกัน จาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศอัศจรรย์พระอรหันต์มาประชุมกันพันสองร้อยห้าสิบองค์พันสองร้อยห้าสิบองค์ มาฆะมาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสามคนไทยน้ำใจงามวันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกัน จาตุรงคสันนิบาตวันประหลาดมหัศอัศจรรย์พระอรหันต์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชามน เปรมวังศรี จากโรงเรียนเทศบาลอินทปัญญา วัดใหญ่อินทาราม จังหวัดชลบุรี จะมาบรรยายธรรมในหัวข้อเรื่อง จิตอาสานำพาให้เกิดสุข นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ขอชื่นชม มวลมิตร จิตอาสา ที่ศรัทธาลงแรงอย่างแข็งขัน เพื่อสังคมส่วนรวมดีร่วมกัน ไม่ถือชั้น ยศถาบรรดาชน หยาดน้ำใจคือหยาดฝนชนิดเดียวในโลกที่โปรยปรายโดยไม่เลือกฤดูกาล ไม่ถูกจำกัดด้วยสถานที่ ไม่กำหนดเชื้อชาติวรรณะ เกิดเป็นคนต้องมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ ท่านพุทธทาสภิกขุกล่าวว่า คนเราเกิดมาแล้วต้องทำจิตตนเองให้เบิกบาน แบ่งปันความดีงามให้กับเพื่อนมนุษย์ ในเมื่อคนเราเกิดมาต้องแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์ มีจิตอาสา มีใจสาธารณะ อย่าเสียเวลาที่จะหาวิธีนั่งในหัวใจคนอื่น แต่ควรหาวิธีว่าทำอย่างไรให้คนอื่นนั่งในหัวใจเรา ความสุขของชีวิตไม่ใช่คนอื่นรู้สึกดีต่อเรา แต่หมายถึงเราได้รู้สึกดีๆต่อคนอื่น หลักสังคหวัตถุธรรมจึงเป็นหลักของการมีจิตอาสานำพาให้เกิดสุข โดยเราต้องปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง คนไทยต้องถึงพร้อมด้วยทาน คือการให้ โดยเฉพาะการแบ่งปันวัตถุให้แก่เพื่อนมนุษย์ผู้ร่วมโลก ยังมีคนจำนวนมากที่ใช้ชีวิตด้วยความขาดแคลน มีผู้เจ็บป่วยไข้จำนวนมากที่ต้องการเข้าถึงการรักษาที่มีประสิทธิภาพ โครงการจิตอาสาของผู้ชายตัวเล็กๆ แต่จิตใจนั้นยิ่งใหญ่ คือพี่ตูนบอดี้สแลม
พ่อคะ
ที่ได้จัดให้มีโครงการ
สตังค์ในบาททำยังไง
เก้าคนละเก้า เพื่อรวมทุนช่วยเหลือผู้เจ็บไข้
สามซอง แบ่งได้เลยใช่ไหมคะ
เงินแต่ละบาทที่คนได้ร่วมกันบริจาค คือแต่ละอุปกรณ์ทุกชนิด
สามซอง แบ่งเสร็จแล้วก็มาถวายท่าน
เพื่อยืดชีวิตของเพื่อนมนุษย์
โยมทำได้เลยยังคะ
นี่จึงเป็นจิตอาสานำมาซึ่งความอิ่มบุญผู้ให้ อิ่มใจผู้รับ ประทับใจผู้พบเห็น สอง คนไทยต้องถึงพร้อมด้วย ปิยวาจา คือใช้ถ้อยคำของตนเอง สร้างสรรค์สิ่งดีงามให้แก่เพื่อนมนุษย์ พระพุทธองค์ตรัสว่า สุภาษิตาจะ ยาวาจา เอตัมมัง คะละมุตตะมัง การพูดแต่วาจาที่ดี เป็นมงคลสูงสุด ดังโครงการจิตอาสา ป้อนยาด้วยใจ รักษาไข้ด้วยหลักธรรม โดยการนิมนต์พระผู้มีจิตอาสา มอบธรรมะเป็นยาใจ แก่ผู้เจ็บป่วย โดยไม่ต้องถวายปัจจัยไทยทาน รวมถึงผู้มีจิตอาสา เป็นครูสองมือเปล่า สองเท้าเปลือย ให้ความรู้กับลูกหลาน แรงงานต่างด้าว ตามสถานที่ก่อสร้าง สาม คนไทยต้องถึงพร้อมด้วย อัตถจริยา คือการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม มีคำกล่าวว่า คนไทยไม่เคยทิ้งกัน ภาพนี้ชัดเจนเมื่อคราว สิบสาม หมูป่าอะคาเดมี่ ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน สร้างความห่วงใยให้คนไทยทั่วประเทศ ถนนทุกสายมุ่งสู่เชียงราย อุปกรณ์การช่วยเหลือทุกชนิด ถูกส่งไปยังหมูป่า สิบสาม ชีวิต มือหลายคู่ช่วยกัน อุปกรณ์หลายชนิดถูกนำมาช่วยเหลือ ทุกฝ่ายเปี่ยมล้นด้วยจิตอาสา สี่ คนไทยต้องถึงพร้อมด้วย สมานัตตา การวางตนสมควรแก่ฐานะ เราต้องพบกับบุคคลสามวัย คือผู้อายุน้อยกว่าเรา เสมอเรา และผู้สูงอายุกว่าเรา เมื่อเจอผู้เสมอกัน พึงมีจิตอาสา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ โอภาปราศัย มีมิตรภาพไมตรีที่ดีต่อกัน เมื่อเจอผู้สูงกว่า พึงมีจิตใจที่นอบน้อม ช่วยเหลือหญิงสูงวัย ชายสูงอายุ นี่จึงเป็นจิตอาสานำพาสุขสู่สังคม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ จิตอาสานำพาให้เกิดสุข โลกเราอยู่ได้ด้วยการแบ่งปัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ความรักเกิดขึ้นแก่ดวงใจของผู้ใด ย่อมทำให้ดวงใจของผู้นั้น เต็มไปด้วยความปราโมทย์ ดังโครงการจิตอาสาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทุกคนได้บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ให้แก่สังคม เราจึงเห็นดอกทานตะวันสีเหลืองที่เคลื่อนที่ได้ เดือนเต็มดวงที่มีลมหายใจ แต่ไม่ใช่ประดับบนฟากฟ้า แต่ประดับบนผืนแผ่นดินไทย ทำหน้าที่คืนกำไรให้แผ่นดิน แล้วความปราโมทย์นั้นยังประกายแสงสู่คนรอบข้างอีกด้วย นี่จึงเป็นที่มาของคำว่า จิตอาสานำพาให้เกิดสุข อย่างแน่นอนค่ะ